สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ วันนี้มาชวนทำขนมปังง่ายๆสไตล์ตุรกีกันค่ะ อาหารเช้าวันนี้นะคะ ใครมาตุรกีจะต้องได้กินทุกคนแน่นอน เขาเรียกว่า simit ค่ะ จะเป็นแป้งนะคะ ที่เรานวดง่ายๆเลย แล้วก็มา cook กับงา เดี๋ยวเราเริ่มจากการใช้น้ำอุ่นนะคะ ครึ่งถ้วยตวง แล้วก็นม1ถ้วยตวงครึ่ง ตัวนี้มีนาใช้แก้วน้ำตวงนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นถ้วยตวงให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ไป2ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะบ้านเราธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็ใช้ยีสต์ค่ะ วันนี้ใช้เป็นยีสต์สดนะคะ ประมาณ 20 กรัม หรือใครจะใช้ยีสต์ผงก็ได้ประมาณ 1 ช้อนชา น้ำมันพืชค่ะ เศษ1/4ถ้วยตวง เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชา แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ประมาณ 4 ถ้วยตวงถึง 4 ถ้วยตวงครึ่ง เพราะว่าเราจะต้องกะแป้งเอาเองนะคะ ดูเนื้อแป้งให้เป็น แป้งแต่ละประเทศเนี่ยเขาดูดน้ำต่างกันนะ แล้วก็ใช้มือนวดธรรมดาค่ะ ไม่จำเป็นต้องนวดจนถึงเป็นฟิล์ม นวดแค่ให้แป้งเขาเข้ากันเป็นพอแบบนี้ เห็นไหมคะ ว่ายังมีคลื่นๆอยู่เลย เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ประมาณ 45 นาที 45 นาที หรือว่าให้เขาขึ้นเป็น2เท่า เสร็จแล้วเราก็จะมาแบ่งแป้งได้เลยค่ะ เราจะแบ่งเป็นแป้งกลมๆนะคะ วันนี้ถ้าสมมติว่าเราจะทำทั้งหมด4ชิ้น เราต้องแบ่งเป็นก้อนกลมๆประมาณ8ก้อน แต่ว่าถ้าเราทำทั้งหมด3ชิ้น เราจะแบ่งเป็นก้อนกลมๆประมาณ6ก้อน วันนี้มีนาก็แบ่งเป็นกี่ก้อนล่ะ มีนาทำ3ชิ้นอะ3ชิ้นก็เป็น6ก้อนถูกไหมคะ 2 4 6 8 8 9ก้อนอะบอกเลย เราจะคลึงเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ จะยาวขนาดไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับวงที่เราจะทำ หลังจากนั้นเราก็เอา2อันนี้นะคะ มาประกบกันแล้วก็ม้วนใช้มือเนี่ยนะคะหมุน ยิ่งเราหมุนบิดทวิชเขามากเท่าไหร่ ตัวขนมปังมันก็จะเป็นเกลียวมากเท่านั้น เนื้อในมันก็จะเป็นเกลียว มันจะมีความหนึบมากเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนมปังสายฝอนะ ก็คือขนมปังที่เน้นหนึบนะคะ แล้วก็นุ่มหนึบ เราก็มาประกบกันแบบนี้ค่ะ ทำได้กี่อันก็แล้วแต่นะ อาจจะเป็น4ก้อน 5ก้อน คือแล้วแต่วงของเรา ใครชอบวงเล็ก เราก็แบ่งแป้งให้มันเป็นก้อนเล็กหน่อย เท่านั้นเองค่ะ บิดแบบนี้นะ ทำง่ายๆเลย แล้วก็เก็บปลายค่ะ ตัวนี้น้ำที่ชุบเขาคนตุรกีนิยมใช้เป็นน้ำเชื่อมองุ่น เพราะว่าเขาจะมีสีดำ ใครจะใช้เป็นกาแฟดำก็ได้ โอเลี้ยงก็ได้ หรือว่าคาราเมล หรือว่าน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ วันนี้มีนาใช้เป็นน้ำเชื่อมองุ่นนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ถ้าใช้น้ำผึ้งเขาจะไม่ออกสีดำๆ เขาจะออกแบบสีนวลๆนะคะ เราจะผสมน้ำลงไปนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยตวง แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ คนทุกอย่างให้ละลาย แบบนี้นะคะ ตัววิดีโอจะไม่มีเพลงนะ มีนาจะตัดเพลงออกซะส่วนมากนะคะ เพราะว่าจะโดนค่ะ จะโดนเยอะ แล้วเราก็เอาตัวแป้งเนี่ยค่ะ ที่เราม้วนไว้แล้วมาชุบกับน้ำ แล้วก็เอาไปคลุกกับงาขาวที่คั่วแล้ว แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปวางบนถาดได้เลย เวลาเราคลุกเนี่ยเราจะยืดได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเราจับยืดได้เลย เราจะพักแป้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วก็อบที่ไฟ 200 องศาค่ะ ประมาณ 15-20 นาที จะอุ่นเตาอบก่อนหรือไม่อุ่นเตาอบก่อนก็ได้ ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าทานตอนร้อนๆนะคะ หรือว่าอบเสร็จใหม่ๆ เหมือนกับว่าเขาเย็นตัวลงแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย มันจะมีความกรอบอยู่นะ มันจะเป็นความกรอบนอกนุ่มในอะค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ผ่าน 2 ชั่วโมงไปแล้ว มันจะนุ่มลง ถ้าเราจะทานเราก็มาอุ่นค่ะ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือเตาอบไฟอ่อนๆ หรือว่าเตาปิ้งไฟอ่อนๆก็ได้ เขาก็จะกรอบเหมือนเดิม ทานคู่กับอะไร ทานได้หลายอย่างเลยค่ะ ลองทานดูค่ะ ขนมปังสไตล์ตุรกีสายแม่บ้านเนี่ยมันทำง่ายนิดเดียว เห็นไหม วงนี้สวย สวยกว่าทุกอัน ยิ่งเราหมุนเกลียวมากเท่าไหร่ แล้วก็คลึงให้เส้นเขาบางมากเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะยิ่งสวยมากเท่านั้น ใช้แป้งขนมปังได้นะคะ แต่ใช้แป้งเค้กไม่ได้นะ อ่ะ บิมาให้ดูเป็นแบบนี้ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีนาจะเอาสูตรง่ายๆ พื้นบ้านพื้นบ้านสไตล์ตุรกีมาแชร์ให้ดูอีก ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ